สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำไทรน้อย วัดไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับกำลังพาทุกท่านเดินทางไป หน้าบริเวณหน้าตลาด 18 คอร์ทราชพฤกษ์ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางครับตลาด 18 คอร์ทราชพฤกษ์อยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันครับออกจากวัดไทรใหญ่ครับ เข้าสู่ถนน เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายครับออกไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทนนทบุรี 5027 มุ่งหน้าตรงไปเลยครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางกันเลยครับ เดี๋ยวไปถึง3แยกข้างหน้าแล้วเลี้ยวขวา สามแยกข้างหน้าเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาตามไปเลยครับ เลี้ยวขวา เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3215 ถนน บางกรวยไทรน้อยครับมุ่งหน้าตรงไปทางถนนกาญจนาภิเษกข้ามถนนกาญจนาภิเษกเข้าสู่ถนน ชัยพฤกษ์ มุ่งหน้าตรงไปสู่ถนนราชพฤกษ์เลยครับตรงยาว หน้าด้านซ้ายมือโรงพยาบาลไทรน้อย เดี๋ยวนี้ถนนเส้นนี้มีความเจริญมากครับ สมัยก่อนนี่ไม่ค่อยมีบ้านเรือน สมัยนี้ขึ้นเต็มหมดครับหมู่บ้านเต็มหมด ร้านค้าร้านขายเยอะ รถราวิ่งเยอะครับเส้นนี้ ด้านซ้ายมือสถานีไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ EGAT ครับกฟผ.ซ้ายมือ ด้านซ้ายมือทางเข้าวัดคลองตาคล้าย ข้างหน้าเบี่ยงซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษกครับไปจังหวัดสุพรรณบุรีภาคเหนือภาคอีสานเบี่ยงออกซ้ายครับไปบางบัวทองถนนชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ตรงไปครับขึ้นสะพานข้ามถนนกาญจนาภิเษก ไปตลาดบางบัวทองต้องไปกลับรถข้างหน้าครับด้านขวามือตรงนี้กลับรถไม่ได้ต้องกลับรถใต้สะพานครับเข้าสู่ถนนชัยพฤกษ์หรือทางหลวงหมายเลข 3030 เราขับตรงไปครับ เดี๋ยวเราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ ไปถนนราชพฤกษ์ครับเบี่ยงออกซ้าย แล้วไปเข้าทางกลับรถครับ เราชิดขวาไปทางถนนรัตนาธิเบศร์ ขับตรงไปเลยครับ ข้างหน้าด้านซ้ายทางเข้าตลาด 18 คอร์ทราชพฤกษ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ ด้านซ้ายมือครับตลาด